ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dr.Zengamulet นะครับ วันนี้ก็ต่อเนื่องกันเลยจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ผมจะพูดถึงในส่วนของมีดนะครับ ปี 2515 ไปนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาชมในส่วนของมีด 2564 เป็นมีดวาระพิเศษนะครับ เป็นมีดสาริกา100 ปีนะครับ อายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ100 ปีนะครับ เป็นมีดที่มีขนาดเล็กนะครับ เล็กมากเลยถ้าเทียบกับนี่ครับปากกาเดี๋ยวผมให้เทียบให้ดูแบบนี้ นะครับ ครึ่งหนึ่งของปากกาครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดสาริกาเล็กๆนะครับ แต่ความพิเศษของเล่มนี้คือนะครับ เป็นด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ แกะจากงาช้างนะครับ ถือว่ามีความสวยงามนะครับ การที่จะแกะนะครับในส่วนของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แกะอย่างเงี้ยฮะ แกะเล็กๆแบบเนี้ยนะครับ ต้องใช้ความพิถีพิถันละเอียดมากนะครับ ถ้าพูดถึงในส่วนของ องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับ แกะแบบนี้ครับผมให้ดู แกะยากนะครับ ไม่โอ้โหเนี่ยนะครับ ดูเสน่ห์ของการแกะครับ เป็นเขาเรียกเป็นงานพุทธศิลป์นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าสวยงามมากนะครับ องค์ท้าวเวสเนี่ยครับ นะครับ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ส่วนนะครับแหมนะครับ ตรงกลั่นเนี้ยนะครับ ใช้เป็นเงิน ใบก็เป็นใบเงิน ตอกลายนะครับ เสมาเต็มใบนะครับ แล้วก็ ตอกลายหลวงพ่อพัฒน์แบบนี้นะครับ ตอกโค้ดพัด100นะครับ ก็อายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะครับ100 ปีนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นพัดร้อยนะครับ ก็ นะครับ ถือว่าชัดเจนสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ แบบนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอกในส่วนของคำว่ามะอะอุนะครับ ก็ ชัดเจนสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ ผมมองว่ามีดแบบนี้นี่หายากละนะครับ พิเศษเลยครับเล่มนี้นะครับ ก็จะแลนเลขด้วยนะครับ มีดชุดนี้สร้างเพียง นะครับ59 เล่ม นี่ครับ หมายเลข 44 โอ้นะครับ ผลรวมคือ 8 นะครับ เล่มนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับ เลขเบิ้ลด้วยนะครับ นี่ฮะ องค์ท้าวเวสสวยงามเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นงานแกะงาช้างที่สวยมาก มาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะครับ ก็ นะครับ ถือว่าสวยงาม พี่ๆท่านใดสนใจอยากบูชาวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อก็สามารถติดต่อตามช่องทางได้เลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาพูดถึงมีด วาระนะครับร้อยอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ100 ปีนะครับตอกโคดพัด100นะครับ ด้ามแกะสร้างเพียง59เล่มนะครับทำแกะด้วยนะครับงาช้างแบบนี้พิเศษอย่างหนึ่งครับเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ไม่ได้มีฝักนะครับ มาเป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือว่าเป็นมีดที่มีแต่ด้ามแล้วก็ใบแบบนี้นะครับก็จะไม่มีฝักมีดนะครับเนื่องจากว่าเป็นมีดขนาดเล็กนะครับบางทีนะครับด้วยความที่ว่าเวลาจะสร้างเนี่ยก็เพื่อสร้างให้เป็นเอกลักษณ์นะครับบางครั้งก็นำไปใส่ในปลอกหรือใน เขาเรียกว่าเป็นปลอกตะกรุดอย่างเงี้ยนะครับในหลอดไม่ใช่ปลอกในหลอดนะครับก็จะเล็กกระทัดรัดดีนะครับก็สวยงามนะครับเป็นใบเงินนะครับ นะครับก็หายากเลยแบบนี้59เล่มเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ